การที่เข้ามาซื้อหุ้นในบริษัทเนี่ยซึ่งมีข่าว ว่าจะมีการยื่นขออนุญาตคาสิโนเนี่ย ประชาชนควรติดตามครับว่า โครงสร้างการถือหุ้น นะครับที่มี กองทุนโอปุสซึ่งมัน มีการ ตั้งฉากบังอย่างนี้ ตั้งสมญานามว่าเป็นไอ้โม่งดูไบ ได้ไหม แล้วเข้ามาลงทุนเพื่อวัตถุประสงค์อะไร ผมชี้ไปที่รัฐมนตรีคลังเนี่ยเป็นพิเศษครับเพราะว่า ท่านเป็นผู้บังคับบัญชาของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังครับแล้วสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนี่แหละเป็นหน่วยงานของรัฐที่กำลังรับฟังความเห็น ร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร ท่านควรจะรับทราบความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในกรณีของบริษัท VGI แล้วท่านเองควรจะติดตาม และนี่นอกเหนือจากนี้ครับ ปรากฏว่าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นมีการรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าไอ้ขบวนการทั้งหมดเนี่ยมันโยงไปที่กองทุนวายุภักษ์